ค่ายเพลงเจ้านางมิวสิก
มีแม่มดด้วยนะคะเพื่อนๆ <laughs> พระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรอสิบและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะคะนำหน้าในขบวนที่สองถัดมานะคะ ขบวนบั้งไฟสวยงามมาถึงแล้วนะคะ นี่เป็นขบวนบั้งไฟสวยงามนะคะ มีนางบั้งไฟนะคะสวยงามอยู่บนบั้งไฟนะคะเพื่อนๆ ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะเพราะว่าถ่ายไกลนิดหนึ่งเพราะว่า คนเยอะมากนะคะ นะคะ ดูนะคะตามริมฝั่งถนนตามร้านค้านะคะผู้เฒ่าผู้แก่ลูกเล็กเด็กแดงนะคะคนหนุ่มคนสาวเต็มไปหมดนะคะแดดแรงมากค่ะเพื่อนๆนะคะสีอาจจะไม่สวยนะคะขบวนหลังที่ตามมาก็คือผาแดงนางไอ่นะคะเพื่อนๆ ผาแดงนางไอ่นะคะ ของขบวนแรกมาถึงแล้วค่ะ ส่วนนี้คือกระรอกขาวนะคะ หรือภาษาอีสานเรียกกระหอกดอนนะคะซึ่งเป็นสัตว์ในตำนานนะคะ ซึ่งก็คือท้าวพังคีนะคะในอดีตชาติซึ่งหลงรักนางไอ่นะคะจึงแปลง กายเป็นกระรอกขาวหรือคนอีสานตามตำนานเรียกว่ากระหอกดอนนะคะ ที่เป็นตำนานเมืองหนองหานหล่มนะคะนี่คือกระรอกขาวนะคะเพื่อนๆ
ค่ายเพลงเจ้านางมิวสิก